โรงเรียนบ้านยี่งอ ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้วยความยินดีและความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านยี่งอ ดำเนินการจัดประสบการณ์เรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ โดยยึดหลักพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย ตามมาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โดยมีรายละเอียดตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว เด็กมีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างคล่องแคล่ว ทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ โรงเรียนส่งเสริมผ่านกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ การเล่นกลางแจ้ง และการออกกำลังกาย รวมถึงการดูแลสุขภาพอนามัย อาหารกลางวัน และตรวจสุขภาพประจำปี ตัวชี้วัดที่ 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา การเรียนรู้ และความคิดสร้างสรรค์ โรงเรียนส่งเสริมพัฒนาการทางสติปัญญา โดยการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ เช่น เกมเสริมทักษะ และมุมสร้างสรรค์ เพื่อให้เด็กได้คิด วิเคราะห์ ทดลอง และแก้ปัญหาด้วยตนเอง เราเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดี คือการเรียนรู้ที่เด็กลงมือทำ คิดเป็น และมีความสุข เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเรียนรู้ในระดับต่อไปอย่างมั่นใจ ตัวชี้วัดที่ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร เด็กสามารถฟังและเข้าใจคำสั่ง ตอบคำถาม พูดเล่าเรื่อง และแสดงความรู้สึกได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนส่งเสริมผ่านกิจกรรมอ่านหนังสือ นิทาน เล่านิทาน เล่นสมมุติ และกิจกรรมภาษาในชีวิตประจำวัน ครูใช้สื่อนิทาน เพลง บทสนทนา และกิจกรรมบทบาทสมมุติ เพื่อกระตุ้นทักษะทางภาษา เด็กสามารถเล่าเรื่องราวสื่อความคิด และมีพัฒนาการทางภาษาตามช่วงวัยอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โรงเรียนส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทางอารมณ์และจิตใจ ผ่านการดูแล เอาใจใส่ และกิจกรรมที่อบอุ่นปลอดภัย เด็กสามารถควบคุมอารมณ์ได้เหมาะสม มีความมั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออก รู้จักการรอคอย แบ่งปัน เห็นใจผู้อื่น และปรับตัวในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ เด็กมีความสุขในการเรียนรู้ ยิ้มแย้ม ร่าเริง และแสดงออกถึงความมั่นคงทางจิตใจ ตัวชี้วัดที่ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม โรงเรียนปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐาน เช่นการมีวินัย ความรับผิดชอบ ความเมตตา และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ผ่านกิจวัตรประจำวัน การเล่นร่วมกัน และการเป็นแบบอย่างจากครูผู้สอน เด็กเรียนรู้การไหว้อย่างสุภาพ และแสดงความเคารพต่อผู้อื่นผ่านกิจกรรมไหว้งามสลามสวย พร้อมปลูกฝังวัฒนธรรมอิสลามและมารยาทไทย กิจกรรมแยกขยะ เด็กเรียนรู้การจำแนกประเภทสิ่งของ ฝึกความรับผิดชอบ และมีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมต้านยาเสพติดทุกปี เพื่อปลูกฝังให้เด็กมีภูมิคุ้มกันทางใจ เด็กเรียนรู้ว่าควรเลือกสิ่งดี ปฏิเสธสิ่งไม่เหมาะสม และรู้จักบอกผู้ใหญ่เมื่อพบสิ่งผิดปกติ แม้จะเป็นเด็กเล็ก แต่เราสามารถสร้างต้นกล้าแห่งความดีให้เติบโตอย่างมั่นคงได้ตั้งแต่วันนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์การเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนของเรามุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะสำคัญ เพื่อใช้ในชีวิตจริง และก้าวทันโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง หลักสูตรสถานศึกษาของเรากำหนดสมรรถนะสำคัญ 6 ด้าน ที่จำเป็นต่อศตวรรษที่ 21 ได้แก่ การสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการเรียนรู้ตลอดชีวิต เราออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ คิด วิเคราะห์ และร่วมมือกันเพื่อให้เกิดสมรรถนะที่แท้จริงจากสถานการณ์จริง ผลลัพธ์ที่เราเห็นไม่ใช่แค่คะแนนสอบ แต่คือการลงมือทำจริง การกล้าแสดงออก การแก้ปัญหา และการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นอย่างเข้าใจ การเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะจะช่วยให้ผู้เรียนพร้อมก้าวสู่โลกแห่งความเปลี่ยนแปลง ด้วยทักษะ ความรู้ และคุณค่าจากภายใน ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา การมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นรากฐานของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โรงเรียนของเราจึงให้ความสำคัญกับการปลูกฝังคุณธรรมและคุณลักษณะที่ดีตั้งแต่ก้าวแรกของการเรียนรู้ ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด คือ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ผู้เรียนกล้าแสดงความดี มีจิตสาธารณะ และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เราสร้างสภาพแวดล้อมให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนและซึมซับคุณลักษณะที่ดี ผ่านกิจกรรมหลากหลาย เช่น ทำเวร กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม จิตอาสา และการดำเนินชีวิตประจำวันในโรงเรียน เรามุ่งมั่นสร้างคนดีให้แก่สังคม ด้วยการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้หยั่งรากในใจของผู้เรียน เพราะความดีคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ การนำตนเองในการเรียนรู้หมายถึง ผู้เรียนสามารถวางเป้าหมาย ค้นคว้า แสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง มีวินัย มีความใฝ่รู้ และปรับการเรียนรู้ให้เหมาะกับตนเอง โรงเรียนของเราสนับสนุนให้ผู้เรียนเป็นเจ้าของการเรียนรู้ผ่านการตั้งคำถาม ค้นคว้า หาคำตอบด้วยตนเอง ทำโครงงาน และสะท้อนสิ่งที่เรียนรู้อย่างมีความหมาย เมื่อผู้เรียนรู้จักนำตนเองในการเรียนรู้ พวกเขาจะพร้อมเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยหัวใจที่รักการเรียนรู้และเติบโตอย่างมีทิศทาง มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษาของเราบริหารอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการมีส่วนร่วม วางแผน และประเมินผลต่อเนื่อง สอดคล้องบริบทพื้นที่ ส่งเสริมทีมงาน พัฒนาบุคลากร และประสานกับหน่วยงานภายนอก เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา สถานศึกษาได้วิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมให้ชัดเจน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับผลการวิเคราะห์ โดยดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ตามแผน และมีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ สถานศึกษาได้กำหนดนโยบาย ทิศทาง และกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจอย่างชัดเจน แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำโดยอิงจากข้อมูลผลการประเมิน ทั้งภายในและภายนอก มีการประชุมร่วมกับครูและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อนำผลการประเมินมาปรับปรุงแผน และมีการถอดบทเรียน Best Practice เพื่อพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยส่งเสริมการทำงานแบบมีส่วนร่วม โปร่งใส ตรวจสอบได้ และยึดหลักคุณธรรม มีการขับเคลื่อนแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการร่วมกับครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ผ่านกระบวนการ PLC และมีการประเมินความพึงพอใจจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาส่งเสริมและพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู และบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยวิเคราะห์ความต้องการในการพัฒนา และจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผ่านกระบวนการ PLC และโครงการอบรมต่างๆ พร้อมทั้งมีระบบประเมินตนเอง และแผนการจัดการความเสี่ยงที่ครอบคลุมด้านความปลอดภัยในการทำงานของบุคลากร ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีกระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นระบบ โดยใช้แผนปฏิบัติการประจำปีเป็นกรอบการดำเนินงาน พร้อมจัดทำรายงานการนิเทศภายใน และรายงานการประชุมที่เกี่ยวข้อง ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง จะถูกนำมาวิเคราะห์เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำผลการนิเทศมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนพัฒนาวิชาชีพในอนาคต โดยใช้หลักฐานจาก Best Practice เพื่อพัฒนาการทำงานให้มีคุณภาพสูงสุด ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย สถานศึกษามีการใช้สื่อ อุปกรณ์ และเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมต่างๆ ได้รับการออกแบบเพื่อให้สื่อและอุปกรณ์ต่างๆ ใช้ในการเรียนรู้ได้อย่างเพียงพอและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีการผลิตสื่อการเรียนการสอน รวมถึงบันทึกการประชุมครู เพื่อพัฒนาการใช้สื่อ การตรวจสอบ และประเมินการใช้สื่อ อุปกรณ์ และเทคโนโลยี จะนำมาปรับปรุงแผนการพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ การจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ให้ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ มีการบำรุงรักษาและซ่อมแซมอย่างเป็นระบบ ตามแผนการดำเนินงาน รวมถึงการประเมินความเสี่ยง และมาตรการป้องกันความเสี่ยง เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยของทุกคนในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ สถานศึกษาจัดให้มีสวัสดิการและสวัสดิภาพสำหรับเด็ก โดยมีกระบวนการป้องกันโรค อุบัติภัย และภัยพิบัติต่างๆ อย่างเป็นระบบ มีแผนป้องกันอุบัติภัย อุบัติเหตุ และจัดหายาเวชภัณฑ์ พร้อมอุปกรณ์ปฐมพยาบาล สถานศึกษามีการซักซ้อมขั้นตอนการรักษาความปลอดภัย และประเมินความเสี่ยงตามบริบทของสถานศึกษา นอกจากนี้ยังมีการจัดทำป้ายสัญลักษณ์ และสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคและภัยพิบัติต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 3.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน กระบวนการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ สถานศึกษามีกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียนที่เป็นระบบ โดยมีการติดตามพัฒนาการของเด็กอย่างต่อเนื่อง ใช้สมุดรายงานประจำตัวเด็ก และบันทึกพัฒนาการเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการบันทึกการบาดเจ็บของเด็ก และการประชุมผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาสถานศึกษา จัดทำโครงการและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและความปลอดภัยของเด็ก รวมถึงการเฝ้าระวังและคัดกรองเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ โดยมีการส่งต่อข้อมูลเพื่อวางแผนช่วยเหลือและติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.10 การสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สถานศึกษาสร้างเครือข่าย และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประเมินความพึงพอใจ การใช้ระบบข้อมูลสารสนเทศ เครือข่าย รวมทั้งการจัดกิจกรรมและโครงการที่ร่วมมือกับทุกภาคส่วน และยังมีหลักฐานจาก Best Practice ที่ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ ในระดับปฐมวัย โรงเรียนมีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2568 โดยครูร่วมกันวิเคราะห์บริบทของผู้เรียน วางแผนหน่วยการเรียนรู้ และออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กในแต่ละช่วงวัย กิจกรรมได้รับการออกแบบให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน และสภาพแวดล้อมของเด็ก รวมทั้งบูรณาการกับวิถีชีวิต ชุมชน และศักยภาพของครูผู้สอน รวมทั้งบูรณาการสื่อและกิจกรรมที่หลากหลาย ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย โรงเรียนปลูกฝังคุณลักษณะพึงประสงค์ผ่านกิจกรรมในชีวิตประจำวัน และให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง เช่น การแบ่งปัน การตรงต่อเวลา และการมีวินัยในตนเอง กิจกรรมเหล่านี้ผสมผสานอยู่ในชีวิตประจำวันของเด็ก เช่น การเข้าแถว เคารพธงชาติ การช่วยเหลือตนเอง การเล่นร่วมกับเพื่อน และกิจกรรมกลุ่มที่ส่งเสริมการแบ่งปัน ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การประเมินของครูไม่ใช่เพียงการสังเกต แต่มีการบันทึก วิเคราะห์ และวางแผนเสริมประสบการณ์ให้เหมาะสมกับเด็กแต่ละคน รวมถึงสื่อสารกับผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาเด็กอย่างเป็นองค์รวม ครูมีระบบการประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างชัดเจน โดยใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐานได้แก่ แบบสังเกตพฤติกรรม บันทึกพัฒนาการรายบุคคล แฟ้มสะสมผลงานของเด็ก ครูดำเนินการประเมินอย่างต่อเนื่องเป็นรายบุคคล และนำผลไปใช้ในการปรับแผนการจัดประสบการณ์ ให้สอดคล้องกับศักยภาพของแต่ละบุคคล พร้อมทั้งรายงานผลให้ผู้ปกครองรับทราบอย่างสม่ำเสมอ
โรงเรียนมุ่งมั่นพัฒนาการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้มีคุณภาพ ครบถ้วน และเหมาะสมกับวัยของเด็กปฐมวัย เพื่อวางรากฐานที่ดีสำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต
สำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้เป็นหัวใจสำคัญของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา มาตรฐานที่ 3 เน้นการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะตามหลักสูตร พร้อมทั้งปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์อย่างครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมและมุ่งเน้นการออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน การออกแบบหลักสูตรเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียนและสังคม กำหนดสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ วางแผนกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และกำหนดวิธีประเมินผลอย่างเหมาะสม หลักสูตรที่ออกแบบอย่างมีคุณภาพจะช่วยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกคิดวิเคราะห์ สร้างสรรค์ และพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน หลังการจัดการเรียนรู้จะมีการสะท้อนผลและปรับปรุงแผนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยการออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เราสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ พร้อมก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นใจ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไม่ใช่เพียงการถ่ายทอดความรู้ แต่คือการเสริมสร้างสมรรถนะและปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้กับผู้เรียนทุกคน โรงเรียนมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ไม่เพียงตอบโจทย์เนื้อหาวิชา แต่ต้องเสริมสร้างสมรรถนะหลัก เช่น การคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม พร้อมปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เช่น ความมีวินัย ความรับผิดชอบ และการเคารพผู้อื่น สมรรถนะของผู้เรียนหมายถึง ความสามารถในการใช้ความรู้ ทักษะ เจตคติในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ ส่วนคุณลักษณะอันพึงประสงค์หมายถึง พฤติกรรมหรือค่านิยมที่เราคาดหวังให้ผู้เรียนมี เช่น ซื่อสัตย์ มีจิตสาธารณะ และรักความเป็นไทย โดยกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การเรียนรู้แบบใช้โครงงานเป็นฐาน การเรียนรู้ร่วมมือ หรือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ล้วนส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาทั้งสมรรถนะและคุณลักษณะอย่างกลมกลืน บทบาทของครูไม่ใช่ผู้ถ่ายทอดความรู้เพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นผู้ออกแบบกิจกรรม อำนวยความสะดวก และกระตุ้นให้ผู้เรียนลงมือคิด ลงมือทำ และสะท้อนตนอย่างต่อเนื่อง เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ พวกเขาจะสามารถแสดงออกถึงความมั่นใจ ความรับผิดชอบ ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างชัดเจน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ดี คือกุญแจสำคัญสู่การสร้างคนที่มีความรู้พร้อมคุณธรรม เพื่อเติบโตอย่างมีคุณภาพในศตวรรษที่ 21 ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การเรียนรู้จะสมบูรณ์ได้ ต้องมีการวัดและประเมินผลที่ชัดเจน เป็นระบบและสะท้อนพัฒนาการของผู้เรียนได้อย่างแท้จริง โรงเรียนเน้นให้ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลที่มีประสิทธิภาพ ต้องสะท้อนสมรรถนะของผู้เรียนอย่างรอบด้าน ไม่ใช่แค่ผลคะแนน แต่รวมถึงทักษะ ความคิด และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้วย ผลการประเมินไม่ใช่แค่จุดจบของการเรียนรู้ แต่คือข้อมูลสำคัญที่ครูนำมาใช้วางแผน พัฒนา และปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละบุคคล การประเมินไม่ควรแค่ให้เกิดช่วงปลายบทเรียนเท่านั้น แต่ควรดำเนินควบคู่ไปกับการเรียนรู้ในทุกช่วงเวลา เพื่อให้ครูเข้าใจพัฒนาการของผู้เรียนอย่างแท้จริง เมื่อการวัดและประเมินผลดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ เราจะเข้าใจผู้เรียนอย่างลึกซึ้ง พร้อมขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพสูงสุด เพื่อผู้เรียนเติบโตอย่างสมบูรณ์ทั้งความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ
จากการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สถานศึกษาของเรามุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน การพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และการบริหารจัดการที่มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาเด็กทุกคนให้เติบโตเต็มศักยภาพ พร้อมเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมในอนาคต